สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับบอลไทยสั้นๆเป็นประจำนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจไปมากกว่า การแข่งขันนะครับฟุตบอลกระชับมิตรสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับที่เดินทางไป จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นต้องบอกว่ามีความน่าสนใจนะครับในสถิติของทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้นะครับ ต้องบอกว่าทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่ล้มยักษ์มาก็เยอะเลยนะครับทั้งถล่มทีมจากยุโรปนะครับแล้วก็อเมริกาใต้นะครับต้องบอกว่าสถิตินะครับตอนนี้นะครับทีมชาติญี่ปุ่น มีสถิติชนะ 8 นัดรวดต้องบอกว่าสูงสุดตั้งแต่ก่อตั้งนะครับสมาพันธ์ฟุตบอลสมาคมฟุตบอลของญี่ปุ่นเลยนะครับต้องบอกว่า นัดนี้นะครับหมายมั่นปั้นมือนะครับถ้าทีมชาติญี่ปุ่นนะครับชนะทีมชาติไทยเราได้นะครับหรือเอาชนะทีมชาติไทยเราได้นะครับก็จะเป็นสถิติหน้าใหม่นะครับ หน้าใหม่เป็น 9 นัดติดนะครับเป็นการชนะรวด 9 นัดติดต่อกันเลยนะครับต้องบอกว่า ยังไงก็เป็นกำลังใจให้อิชิอินะครับกุนซือใหญ่ของทีมชาติไทยของเรานะครับ ไปเจอกับญี่ปุ่นในครั้งนี้นะครับต้องถือว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับแต่ยังไงก็รอเชียร์รอชมกันนะครับเป็นกำลังใจกันได้นะครับ มีการถ่ายทอดสดนะครับทางไทยรัฐทีวีเวลาเที่ยงตรงนะครับของบ้านเราในวันที่ 1 มกราคม 2500นะครับ67 นี้นะครับยังไงก็รอเชียร์รอชมกันนะครับสำหรับใครที่ มีเวลานะครับในวันที่ 1 นี้นะครับใครที่ชอบคลิปสั้นๆกระชับกระชับแบบนี้นะครับยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหาข้อมูลข่าวสารดีๆมานำเสนอในครั้งต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ